แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวการหายตัวไปของชายวัยกลางคนบ้านนาคูหาค่ะ ที่เข้าป่าหาเก็บผักหวาน เจอไฟป่าหนีเตลิดหลงป่าหายไปสองคืนสามวันค่ะ ตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังเร่งติดตามออกตามหาอย่างเต็มกำลังค่ะโดยนางสาวณัฐชลิดา สีตื้อ อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของนายสงัด สีตื้อ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่ง บ้านนาคูหา ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ ที่หลงหายไปขณะเก็บผักหวานบนป่าเขตรอยต่อบ้านนาคูหา กับบ้านแม่ลัว ตำบลป่าแดง เข้าป่าตอนเที่ยงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ แล้วติดต่อกับทางบ้านครั้งสุดท้ายตอนเย็นวันเดียวกัน โทรบอกลูกสาวว่าหลงป่าและสัญญาณขาดหายไปแต่พบรถจักรยานยนต์ Honda Wave R หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีแดง หมายเลขทะเบียนกไก่มม้าททงสองหกหนึ่งแพร่ จอดไว้ที่หน่วยศึกษาการพัฒนาอนุรักษ์ต้นน้ำแม่ลาย หน่วยแม่ลัว ติดถนนทางขึ้นป่าแม่ลัว ตำบลป่าแดง อำเภอเมืองแพร่ จนทางลูกสาวขอความช่วยเหลือแจ้งผู้ใหญ่บ้านบ้านนาคูหา นายพิทักษ์เพิ่มขึ้นจึงได้ประสานขอความร่วมมือชาวบ้านและนายณัฐวังกาวัน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสวนเขื่อนนำเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสวนเขื่อน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ฝ่ายปกครองตำบลสวนเขื่อน ออกตามหากันในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่เจอตัวค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จึงได้ออกติดตามค้นหาระดมกำลังชาวบ้าน พรานป่ากว่า ห้าสิบ คน เดินเป็นวงกว้างตามสันเขา พบร่องรอยไฟป่าและพบถุงใส่ผักหวานของนายสงัดถูกไฟไหม้ และหนังสติ๊กของนายสงัดพร้อมกระสุนดินเหนียวปั้นเองพร้อมไม้ตีไฟ ถูกทิ้งไว้ถูกไฟป่าไหม้ คงหนีไฟป่าเตลิดจนหลงป่า ซึ่งทางทีมค้นหาต้องเร่งค้นหาอย่างเต็มกำลัง เพราะหากล่าช้าจะเป็นอันตราย เพราะมีไฟป่าและขาดแหล่งน้ำถ้าหลงป่าห่างจากลำห้วยแม่หลัวค่ะ ซึ่งทางชาวบ้านก็ได้ทำพิธีตามความเชื่อด้วยค่ะ ให้อาจารย์ที่มีวิชาเปิดป่าทำพิธีช่วยอีกทาง สอบถามชาวบ้านอาจหนีไฟป่าจนจำทิศทางที่เคยมาไม่ได้ ทำให้หลงป่าค่ะ ซึ่งการติดตามหาในวันนี้นะคะ ล่าสุดในช่วงบ่ายถึงเวลา สี่โมงเย็นของวันนี้ก็ยังไม่พบตัวค่ะ
ห้วยนะ โอ้ถ่ายไปหิมกิโลแล้วครับ ลงไปต้องน้ำมันนะ ตอนนี้ภารกิจ ในการค้นหา ผู้สูญหายในการหลงป่าเนาะ ฝ่ายปกครองครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย กรรมการบ้านราษฎรหมู่เจ็ดหมู่ห้า
นี่พลังไอ้แต่นี่ที่แกคดมงไว้นี่นะนี่นี่เนาะ
มากัน เยอะครับ ค้นหามาปะใส่ที่ตอนแกอยู่เนาะ จะมีมง
เออลบอยู่นี่
มงลบไฟนะครับพอไฟมีกงไฟไหม้นะครับ ลูกกระสุนกงลูกกง ยังกองอยู่ แล้วก็ซองผักหวาน แล้วก็ไม้นี่เป็นไม้ตีไฟไฟดับ แต่หาคนยังบ่ว่าแต่ครับ นี่มันเกณฑ์ไปใต้เหรอมั้ง
เปิ้นโทรเข้ามือถือตอนสี่โมงแลงของวันที่สิบเก้าเจ้า วันติ๊ดอะเจ้า
โทรว่าจะได้ครับ
โทรมาบอกว่าหลงป่าอยู่ไหนบ่รู้นะ
อ๋อตอนตอนนั้นยังติดต่อได้อยู่
ติดต่อได้เจ้า น่าจะแม่นเจ้า แล้วก็ ปกติแล้วแกก็โทรมาแบบนี้ทำนองนี้ แต่แกก็กลับบ้านเองได้ทุกครั้งอะเจ้า แล้วพอเจ้าแหมวันหนึ่งมาปุ๊บก็โทรบ่ติดแล้วอีนะ
อืม
ก็บ่รู้แล้วก็บ่กลับบ้านจนตอนนี้เลยนะกะ ก็เลยบ่รู้จะใดนะ บ่รู้แบตหมดกาหรือว่าบ่มีสัญญาณกานะ
ลงไปถึงไหนครับวันนี้
ถึงเนี้ยที่ป้าจุดที่ว่าป้าหนังสติ๊กกับกระสุนสติ๊กน่ะ
อ๋อหั่นนะ
ป้าเนี่ยป้าจุดนั่นน่ะ ไม่มารู้คนนั่นมันอยู่หันละไฟใส่ล้อมมันดับไฟอยู่หนังสติ๊ก เนี่ยอยู่หัน
อืม
แล้วหนังหนังสติ๊กยางมันไหม้ไปหมดละ
อ๋อไม่ไปหมดแล้วมั้ยก็
ครับ แต่เป้าหมายนี่ยังมาตั้งบนนะเพราะตรงนี้เป็นทางง่ายมันต้องหนีมาตั้งนี้
ผักหวานมันก็เก็บละไฟไหม้
เพราะหวานเก็บน้อยละ
ไอ้เนี่ย ผักหวานใส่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 ของแก๊กเนี่ย
เออครับครับ
ครับน่าจะป้าไฟป่ากันหนีถ้าหกไอ้หกฮันละบุแป้มีเขตปัดไม้ปัดไฟด้วย
อืม ครับครับ
เขตไม้ปัดไฟด้วย
เดี๋ยวจะย่ำเจือฝา
เป้าหมายอาจจะมาตั้งนี้นะ
หัวมันหนีไหม
หนีมาตั้งหนทางนี้นะ
ครับ
หัวมันป้า
ง่าย
อืม
รอดได้แต่คนตัวน้อยแข็งแรงตัวไหนลงพังสองข้างกิ้งบ่ลง
นี่ไง มันแข็งแรง
อืม
ต้องขึ้นมาตั้งบนอย่างเดียว
ครับครับ
ภารกิจในวันนี้การค้นหาคนหลงป่าเนาะก็ระดมถึงฝ่ายปกครอง ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแล้วก็ราษฎรแล้วก็หน่วยปภเทศบาลสวนเขื่อนเนาะออกค้นหากัน ลำห้วยไม่รู้ครับแยกไปตามลำห้วยแต่ยังบ่ป้าเลยครับ
อืม
ตอนนี้ก็หลังจากที่ค้นกันขึ้นมาแล้วก็มาระดมค้นกันที่หน่วยจัดการต้นน้ำนี้ นะครับวางแผนกันทำกรรมถ้าบ่ป้าวันนี้พรุ่งนี้คงจะประสานไปตั้ง หน่วยงานอื่นที่ให้ความช่วยเหลือได้อย่างเช่นหน่วยทหารยาอสกา แล้วก็หมู่พานป่าของหมู่บ้านนะครับที่เขาเคยเดินป่าแถวนี้มากำหนึ่งไปไปจุดตะกี้นี่ไปจุดที่แกคนหลงป่าพักอยู่กับป้ากงเนาะป้าลูกกงที่เปิ่นเอาวางไว้แต่ว่าไฟไหม้ไปละ
ครับ
นะแล้วก็มีผักหวานอยู่ถุงหนึ่งแล้วก็ไฟก็ไหม้อยู่
อืม
คาดดูแล้วน่าอย่าไฟป่าขึ้นมาแล้วอย่าหนีไฟ
อืม
พอหนีไฟไปปั๊บแล้วก็โบหูเข้าห้วยได้น่าจะหลงอยู่
เตลิดแม่นก็ครับ
เตลิดเตลิดจากไฟป่ามาปัญหาไฟป่านะแต่ว่าตอนนี้วันพรุ่งนี้วางแผนกันทำการคงจะเอาต้นหน้าไม่รั้วกับปลายหน้าไม่รั้วขึ้นมา แล้วก็ไล่พอตัวลำห้วยแต่ละห้วยด้วยกำนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเป็นเป็นลักษณะออกคลองไส้ไก่ ออกแยกแยกแยกกันไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกับประสานไปตั้งฝ่ายปกครองเตรียมเพิ่มกำนะครับครับยังมีดียังบกขึ้นมาเตี่ยก็มีอยู่ ที่กำลังออกห้วยเพราะว่ากระจายกันครับบ่ได้ไปจุดเดียวกัน เพราะว่ามันจุดจุดรวมมันลงไปที่น้ำไม่รั้วเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันจะกระจายไปสองสองแง่สองห้วยไปต่างๆบางห้วยก็มาบางคนยังมาบ่ถึงเจ้าครับ มีภารกิจต่อครับเริ่มใหม่ นะครับเนาะ วันนี้เป็นวัน วันวันนี้เป็นวันที่สามแล้วครับพรุ่งนี้ก็ค้นหาวันที่สี่ ก็ดูทำกรรมนะครับเนาะ